เขียงอัจฉริยะทีวีไร้สาย มือถือ สาม จอ และนวัตกรรมใหม่ๆในงาน CES สองพันยี่สิบสาม มีทั้งที่น่าตื่นเต้นและก็น่าสงสัย วันนี้จะคัดที่เด็ดๆ เวอร์ๆ มาให้แล้วค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook LDA Review แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube LDA Review ด้วยนะคะ Razer Edge ห้า จี อันนี้เป็นแท็บเล็ต Android นะคะ ที่มาพร้อมกับจอยสติ๊กตัวจอค่ะ เราสามารถถอดออกมาจากจอยสติ๊กได้ จอได้มาเป็น AMOLED หกจุดแปด นิ้วนะคะ Full เอช ดี Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แถมเขาเคลมเลยนะคะว่าถ้าเราเอาไปใช้เล่นกับตัว Steam Link เนี่ย เราสามารถใช้ได้แบบเต็ม refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เลยนะคะ ราคาน่าสนใจอีก เปิดตัวอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็สักประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ถือว่าราคาน่ารักเลยนะคะ แล้วพอปล่อยออกมาเนี่ยจะว่าชนกับ Nintendo Switch Steam Deck แน่นอน สาย gaming ในไทยก็ต้องรุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าค่ะ Lenovo Yoga Book เก้า ไอ โน้ตบุ๊กจอคู่ที่ใช้งานได้จริงค่ะ ถ้าจะผลิตออกมาเป็นจอพับแบบจอยาวๆเนี่ยอาจจะลำบากไปใช่ไหม Lenovo บอกงั้นเอาจอ สอง จอเนี่ยมาต่อกันไปเลย เราอยากจะใช้จอ สอง จอแล้วก็ต่อคีย์บอร์ดเสริมขึ้นมาก็ได้นะคะ เราก็จะมีพื้นที่จอเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม หรือว่าเราจะใช้งานแค่จอเดียวก็ได้นะคะ เวลาเปิดกลางมาเนี่ยจอด้านล่างจะกลายเป็นคีย์บอร์ดให้เราค่ะ เขามีระบบตัว Haptic Feedback ด้วยนะ คือถ้าเราพิมพ์ไปใช่ไหมมันจะดังแบบอืดอืดเป็นความรู้สึกสั่นๆนิดๆให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าพิมพ์บนคีย์บอร์ดจริงๆมากขึ้นค่ะ รวมไปถึง trackpad ด้วย Lenovo พยายามพัฒนาให้พิมพ์เอยหรือใช้ trackpad เอยเนี่ยรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ Lenovo มีแผนด้วยนะว่าจะวางขายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ LG M สาม Wireless TV ค่ะ มันเป็นทีวี OLED ไร้สายจาก LG ค่ะ คือมันแทบจะไม่เห็นสายเลยอะเวลาที่เราตั้งทีวีไป มันมีแค่สายไฟที่ออกมาจากทีวีแล้วเราก็สามารถร้อยเขาไปตามตัวขาตั้งอะคือถ้าไม่สังเกตอะเวลาเราตั้งไว้ในบ้านอะมันมินิมอลมาก มันเหมือนมันไม่มีสายเลย แล้วถ้าอยากเชื่อมต่อใช่ไหมคะ เขาแยกกล่องไว้ ถ้าเราจะเชื่อมต่อพวกเครื่องเล่นต่างๆ เชื่อม พี เอส อย่างเงี้ย เราไปเสียบกับกล่อง แล้วก็ไอ้กล่องเนี้ยหลบมุมมาหน่อย หลบสายตามาหน่อย อยู่ห่างกันได้ เราจะเห็นทีวีของเรามินิมอลมาก ๆ แถมความละเอียดค่ะ เราได้ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือสร้างมาเนี่ยรองรับคนเล่นเกมด้วยนะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือถ้าวางขายจริง ๆ เอามาใช้จริง ๆ แล้วเนี่ยเล่นเกมมันจะ delay หรือเปล่าเอ้ยน่าติดตามค่ะ Displace TV ถ้าใครบอกว่า LG M สาม เมื่อกี้เนี่ยมินิมอลไม่พออยากให้แบบไม่มีสายเลยได้ไหม อันนี้เลยค่ะ Displace TV อันนี้คือเป็นทีวีไร้สายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมีสายไฟออกมาแล้วนะ เขาใช้เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ค่ะ การยกเคลื่อนย้ายเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะสะดวกอยู่นะ แค่เราเอามือเสียบเข้าไปด้านข้างเครื่องอะแล้วก็ปึ๊บเฮ้ยมันยกได้ง่ายขนาดนั้น เราสามารถเอาไปติดบริเวณกระจกตรงไหนก็ได้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขามีตัวดูดขนาดใหญ่ สอง อันนะคะ ถ้าเราไปติดกับกระจกตรงไหนก็ติดอยู่ แต่ว่าราคาเนี่ยเครื่องเบาแต่ราคาไม่เบานะคะ อยู่ประมาณ สามพัน เหรียญอะแปลงเป็นเงินไทยอะแสนแล้วนะ แต่ถ้าคนที่สนใจค่ะ Displace TV เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะวางขายภายในปีนี้ค่ะ Sony Project Leonardo ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นจอย พี ห้า ที่ทาง Sony ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าตัวจอยเนี่ยสามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนได้ตั้งค่าได้ตามรูปแบบการใช้งานเลย แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะ แต่เอาจริงอยากให้ Sony ทำได้สำเร็จจริงๆนะคะ เพราะถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการเกมเลยเนาะทำให้เกมเนี่ยสามารถเข้าถึงคนได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้รับประสบการณ์จากการเล่นเกมได้เต็มที่แล้วก็ดีมากขึ้นค่ะ Nuwa Pen ค่ะ เป็นปากกาที่สามารถอ่านสิ่งที่เราเขียนได้ คือตัวปากกาเนี่ยคือมีหมึกเลยนะ เขียนได้จริงๆเลย แต่ว่ามีกล้องเล็กๆที่คอยอ่านอยู่ว่าเขียนอะไรไปอะแก เดี๋ยวไปแปลงเป็นภาพให้ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทั้งเขียนลงบนกระดาษนะ แต่ว่าอยากจะไปอ่านใน iPad ด้วย ชอบแน่นอน หนึ่งคนอยู่ทางนี้ค่ะ ตัวนี้เปิด pre-order แล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร แปลงเป็นไทยก็ หกพันสี่ร้อย บาท ถามว่าแพงไหม แพง อยากได้ไหม อยากได้ เออ รอดูเลย อาจจะเห็นช่อง LDA Review เอามาทำให้ดู <laughs> อยากได้ BLOK Smart Cutting Board ค่ะ เขียงอัจฉริยะ มันอัจฉริยะยังไง เขียงมันจำเป็นต้องอัจฉริยะด้วยเหรอ เขียงอันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับจอที่สามารถถอดได้ เวลาที่เราทำอาหารไปจอเนี้ยมันจะขึ้นคลิปทำอาหารออกมา เราก็ทำอาหารไปโดยที่ไม่ต้องละสายตาไปมองตามแท็บเล็ตต่างๆ ในเซตที่ขายเนี่ยมีตัว Charging Dock มาให้ด้วย เวลาทำอาหารเสร็จก็เอาถอดเขียงไปล้าง เก็บใส่ Charging Dock เขียงนี้ก็ไม่ได้ไก่กานะคะทำมาจาก Dark Walnut อีก โอ้โห เขียงมันต้องขนาดนั้นเลย ราคาทั้งเซตนะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ สองหมื่น กว่าบาทแก อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่จ๋าบอกเลยว่า สงสัยว่าเฮ้ยแกถ้ามันขายจริงๆ มันจะเป็นยังไง จะซื้อมาแล้วยังไงนะ ถือว่าน่าสนใจค่ะ Withings U - Scan ค่ะ เป็นเครื่องตรวจฉี่อะไม่ต้องเลิ่กลั่กค่ะ มันเป็นเครื่องตรวจปัสสาวะเพื่อสุขภาพ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเอาไว้ในโถสุขภัณฑ์ของเรา โดยที่เขาจะไม่ต้องมีสายอะไรเลยนะ และเราก็แค่เข้าห้องน้ำตามปกติของเรา แล้วตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะตรวจสุขภาพร่างกายของเราจากตัวปัสสาวะที่เราฉี่ไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นกรดเป็นด่างระดับฮอร์โมน ดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหน แล้วมันก็จะแสดงผลมาในแอปพลิเคชันค่ะ โดยที่ตัวเครื่องที่เราไปใส่ในโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะมีอายุการใช้งานตัวแบตเตอรี่นะได้ถึงสามเดือน ก็น่าสงสัยว่าสามเดือนปุ๊บใครวะใครจะเป็นคนถอดมาเปลี่ยนแบตวะ <laughs> มองข้ามเรื่องเปลี่ยนแบตไปก่อนนะคะแต่ว่าเครื่องนี้คือน่าสนใจเลย เครื่องนี้จะทำให้เราสามารถติดตามสุขภาพของเราได้ง่ายมากขึ้น เรียกว่าทำได้ทุกวัน ใครที่สนใจเครื่องนี้นะคะ มี plan จะวางขายครึ่งปีหลังนี้ค่ะ Citizen CZ คุณสมบัติทั่วไปคือเหมือนกับ Smart Watch รุ่นอื่นๆเลย แต่ว่าความพิเศษก็คือเขามีการจับมือร่วมกันกับหน่วยงานของ NASA ค่ะ ที่วิจัยเรื่องความเหนื่อยล้าระดับความเครียด รวมไปถึงความตื่นตัวของนักบินอวกาศโดยเฉพาะ แล้วเขาก็เอาไอ้ระบบเนี้ยมาใส่ใน Smart Watch รุ่นนี้ค่ะ ต่อไปเราอาจจะได้ใช้แบบวิธีการวัดความเหนื่อยล้าใดๆเหมือนเทียบเท่ากับนักบินอวกาศ ราคาก็น่ารักนะคะ อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เหรียญหรือก็สัก หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทค่ะ มหกรรมจอพับจากซัมซุงค่ะ พอ Z Flip Z Fold ขายดิบขายดีคนสนใจเยอะใช่ไหมคะ โอ้โห ปล่อยคอนเซปต์จอพับมาแบบจุกๆ อันแรกคือ Flex Hybrid คือนอกจากแบบพับแล้วกางได้แล้วอะเพิ่มความไฮบริดไปหน่อยคือมีซ่อนจอที่ยืดออกมาได้อีก เออ น่าสนใจ แบบที่ สอง ค่ะคือ Flex Note เป็นแล็ปท็อปจอพับที่บาง พกพาน่าจะสะดวกแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ถ้าขายคือรุ่นเนี้ย อยากได้มารีวิว Flex ถัดมาค่ะคือ Flex In and Out ปกติก็เปิดกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วใช่ไหม รุ่นนี้คือไปเลย สามร้อยหกสิบ คือพับให้มันกลายเป็นจอสองข้างไปเลยค่ะ ถัดมาคือ Flex G เวลาพับเนี่ยมันจะพับ สาม ตอน มองด้านข้างจะเห็นเป็นตัวอักษร G และแบบสุดท้ายคือ Flex S ค่ะ พอพับปั๊บจะกลายเป็นตัว S ก็ต้องรอดูนะคะว่าคอนเซปต์ไหนเนี่ยจะถูกเอาไปพัฒนาเป็น product แล้วมาวางขายให้เราใช้จริง ๆ ค่ะ ครบทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่า CES สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ไม่ได้แบบว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีที่เอ้ยฉันอยากจะโชว์ ฉันอยากจะเอาความล้ำความว้าวมาให้ดูเฉยๆอะแต่เขาเป็นเทคโนโลยีที่มันเอามาพัฒนาคุณภาพชีวิต เอามาใช้ในชีวิตของเราได้จริง ๆ และทำให้ชีวิตของเราอ่ะมันสะดวกสบายมากขึ้น มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ และอีกอย่างที่เด่นมากๆในงาน CES ปีนี้เนี่ยก็คือเรื่องเทคโนโลยีเรื่องจอค่ะ ที่แข่งขันกันเยอะมากๆ ก็น่าติดตามนะคะว่าจะมีเทคโนโลยีไหนบ้างนะที่ถูกเอามาพัฒนาเป็น product ให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้กันจริง ๆ ค่ะ ใครที่ดูแล้วชอบ product ไหนในงาน CES สองพันยี่สิบสาม ที่จ๋าพูดไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review ค่ะ บ๊ายบาย